นี่คือลำโพงตัวบัคเสียงโหดครับ เราอยู่กับ LD CURV 500 TS ครับ
ค่ะ
จะบัคจะเสียงโหดขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูฟีเจอร์ฟังก์ชันเทพๆเขานะฮะ
สำหรับตัวนี้นะคะกับแบรนด์ LD System นะคะรุ่น CURV 500 TS นะคะพี่เทพถึงจะเป็นลำโพงนอกกระแสนะคะแต่ว่าเสียงเขาดีแล้วก็โหดมากๆเลยค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปดูสเปคกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มจากตัวลำโพงซับวูเฟอร์นะ ตัวนี้เป็นซับวูเฟอร์ขนาด 15 นิ้วท่านผู้ชมนะ ในส่วนตะแกรงเนี่ยนะฮะเป็นตะแกรงแบบว่ามีฟิลเตอร์ด้านในนะครับ เนี่ยทนทานแข็งแรงครับ ในส่วนของ วัสดุเนี่ยนะฮะก็เป็นไม้ plywood นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นเสากลางเนี่ยสามารถที่ปรับระดับนะฮะสูงต่ำได้นะครับ ตามพื้นที่การใช้งานของเราเลยนะครับ แล้วก็ ชิ้นถัดมานะฮะจะเป็นสายลำโพงนะครับสำหรับไว้เชื่อมต่อในส่วนของซับวูเฟอร์มาหาลำโพงกลางแหลมนะฮะโดยตรงเชื่อมต่อลำโพงกลางแหลมเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว Smart Link นะเป็นเหมือน spacer ตัวเล็กๆนะฮะ Smart Link ตัวนี้แล้วก็เสียบเนี่ย speakon เข้าไปตรงนี้นะฮะเพื่อให้เสียงกลางแหลมมันขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ ในส่วนของ ลำโพงกลางแหลมท่านผู้ชมนะฮะเห็นลูกเต๋าแค่นี้ใช่ไหมมีดอกเยอะมากนะครับอ่ะหนึ่งลูกเต๋านะฮะแบบเดี่ยวแบบนี้ผมเรียกแบบเดี่ยวนะมี2ชิ้นนะครับอันนี้คือแบบเดี่ยวนี่2ชิ้นส่วนแบบคู่ก็จะมี2ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับในส่วนด้านในเนี่ยประกอบด้วยดอกลำโพงนะครับเป็นลำโพงกลางแหลมเนี่ย4นิ้วท่านผู้ชม1 2นะฮะ3 4 5 6 6ดอกด้วยกันนะครับในส่วนของเสียงแหลมนะเสียงแหลมนะฮะแต่ละ1ลูกเต๋าเนี่ยก็จะมีเสียงแหลม3 driver นะครับทั้งหมดนะฮะเสียงแหลมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น18ตัวนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะในส่วนของวัสดุตรงนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดแล้วก็มีความแข็งแรงนะที่ผมจับดูมีน้ำหนักดีนะตัวนี้นะครับในส่วนของกำลังวัตต์นะครับให้มาอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับในส่วนของ SPL นะฮะ Maximum อยู่ที่ 131 dB ครับตอบสนองความถี่นะฮะตั้งแต่ 40 เฮิรตซ์ไปจบที่ 20 กิโลเฮิรตซ์ครับท่านผู้ชม ในส่วนของมุมกระจายเสียงครับ Horizontal แนวนอนนะฮะ 110 องศาครับ Vertical แนวตั้ง 34 องศาครับส่วนน้ำหนักฮะรวมทั้งหมดนี้ 48 กิโลกรัมโดยประมาณครับ มาชมดีไซน์ด้านหลังนะฮะของ LD System Curve 500 TS กันบ้างครับจุดแรกเลยนะครับเป็น AC input ครับเป็นแบบ Speakon นะฮะอันนี้ก็จะ เขาเรียกว่าเป็น power con นะท่านผู้ชมนะก็จะให้ความเรียกว่ามันเชื่อมต่อกันแล้วแน่นนะฮะท่านผู้ชมถัดมาตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ตรงพัดลมระบายอากาศนะครับ ถัดมาตรงนี้มาดู Input กันก่อนนะฮะ Input เนี่ยจะเป็น XLR นะฮะ สามารถที่จะเอาสัญญาณจากไลน์นะฮะจากมิกเซอร์เนี่ยมาเข้าได้นะครับแล้วก็มี volume นะฮะอันนี้เป็น volume sub นะความดัง sub กี่ dB เนี่ยเราก็หมุนได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น master เนี่ยเมื่อเราหมุนขึ้นเนี่ยเสียงกลางแหลมก็จะออกมาด้วยนะครับทีนี้มาดูตรงนี้ฮะก็จะเป็นในส่วนของเรียกว่า preset นะมีถึง6รูปแบบนะลองไปปรับใช้งานนะครับก็ให้เสียงนะฮะดังที่แตกต่างกันไปนะครับเท่าที่ทดลองทดสอบนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ True ตรงนี้ก็สามารถเอาสัญญาณตรงนี้ออกไปลิงก์กับ system อื่นหรือไปพ่วงต่อกับ CURV 500 TS ได้นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เขียนว่า Z ตรงนี้ Z นะฮะก็คือเป็น Speakon นะครับอันนี้สามารถที่จะเอาไปลิงก์กับลำโพงกลางแหลมนะฮะหรือว่า Satellite ของเขาได้นะฮะอีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวได้เวลา test คุณภาพเสียงกันแล้วฮะไปฟังพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
We can talk for hours and hours and it don't ever feel always be the same. 'Cause every time I get a hit of you, the tension goes away. I'm so caught up with how we started the beginning. This feels like love, I want it over and over again. Baby, one touch, one kiss, I'm tripping on you. Lately, you changed the game, I'm feeling brand new. Never had nobody do it quite like this. Learning love all over again. Baby, all it took was one look when we met. I reset, reset.
ค่ะและนี่ก็คือคุณภาพเสียงของ CURV 500 TS นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเสียงดีนะคะ แล้วก็ทรงพลังมากๆเลยค่ะ
เหมือนคอนเซปต์นะฮะ A True Sound Super Hero ครับ ก็คือให้เสียงแบบว่าระดับ Super Hero นะ เสียงดีจริง
ใช่ค่ะ
confirm นะท่านผู้ชม
สำหรับการใช้งานนะคะ เขาก็จะเหมาะกับงานเล่นดนตรีสดนะคะ งานคอนเสิร์ตนะคะ งาน live sound นะคะ ตัวเดียวเอาอยู่เลยค่ะ
อีเวนต์งี้นะ รองรับทั้งหมดเลยท่านผู้ชม
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูสเปคเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ารายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมนะคะเชิญเลยค่ะที่
ครับ
www.sounddd.shop ค่ะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าอื่นๆก็ได้นะคะ
ครับ
สำหรับวิดีโอหน้านะคะ จะเป็นการรีวิวสินค้าตัวใดนะคะ รบกวนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ